สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการนิวโอ้โห ตอนนี้ไฟดับนะครับที่บ้านผมไฟดับคอมผมอยู่ข้าง <laughs> นี่ผมมานั่งตากพัดลมนี้ร้อนมากนะครับ ก็นี่ครับ ดีนะที่ผมทำระบบไฟแบตเตอรี่รถยนต์ไว้ตอนนี้ก็ใกล้แล้วใกล้จะหมดแล้วล่ะนะครับ นี่ก็ ต่อ UPS นะครับของคีไลน์นะเข้าแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีวัดโวลต์นะครับ ตอนนี้ก็ โวลต์ก็เริ่มจะดิ่งแล้วเพราะว่าเปิดพัดลมนะพัดลมตอนนี้มันคือตัวUPS เนี่ยมันเป็น คลื่นนะครับเป็นคลื่นคนละแบบกับที่ไฟบ้านใช้นะครับเพราะฉะนั้นพัดลมจะมีเสียง สังเกตดูพัดลมจะมีเสียงนะครับ แล้วก็ UPS ก็เริ่มกินไฟแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ผมมี2เครื่องนะครับ เอาไว้เน็ตอินเทอร์เน็ต1ตัวกับอันนี้เอาไว้ เครื่องเซิร์ฟนะแต่เครื่องเซิร์ฟไม่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้ว ก็เนี่ยครับต่อไฟดับนะครับ ก็ต่อหลอดไฟดวงแล้วก็พัดลมตวงตอนนี้ มาแล้วไฟมาแล้ว โอ้โห มาพอดีนี่ครับพอไฟมาสังเกตดูพัดลมจะเงียบเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ นี่ตอนนี้ไฟมาเท่าไหร่ ไฟมาครับ223โวลต์นะครับ นี่ก็ไฟมาแล้วครับ แล้วก็ไม่รู้จะดับอีกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ กระแสชาร์จ 12.5 12.4 เมื่อกี้ดิ่งลงไป 11.8 นะครับ ก็ไฟมาแล้วครับ ก็ประมาณนี้ <laughs> มาถ่ายให้ดูระบบไฟคร่าวๆนะครับ ว่าบางคนงงว่าทำไมไฟบ้านผมดับแล้วทำไมคอมผมยังไม่ดับอะไรเงี้ยก็เนี่ยระบบผมก็มีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวอนาคตก็คงจะอัพให้ดีกว่านี้นะครับ นี่ประมาณนี้ ตอนนี้ไฟมาแล้วก็ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปน่าจะไปเปิดคอม stream ต่อ ถ้าเกิดมันยังไม่ดับนะ โอเค เดี๋ยวผมขอต่อสายก่อน เพราะว่าถอดสายมาเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าเอามาต่อพัดลมร้อนครับ โอเคครับ